ตัวนะคะ เหยียดตัวรอการเช็ดตัวนะคะนี่ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะนี่ นอนยาวเลยค่ะนี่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 เหยียด โอ้โห โอ้เหยียดให้แม่เช็ดตัวละค่ะคุณโชค โอ้ยนะคะ เช็ดตัวก่อนนอนนะคะ คุณนางไปลุยโคลนมาอีกแล้วค่ะ เมื่อวานก็อาบน้ำนะคะ วันนี้นางก็ไปลุยโคลนมาอีกแล้วค่ะ ไปคนเดียวเล่นสนุกสนาน นอนวิ่งเล่น กลิ้งที่พื้นหญ้านะคะนี่ ดูตัวนางสิ นี่ เหมือนจะแพ้อะไรสักอย่างนึงแหละ น่าจะแพ้หญ้านะมั้งเนี่ย ฮะ ดู นางไม่ดื้อเลยนะคะถ้าตอนจะเช็ดตัวนี่นางชอบมากเลย นอนหงายท้องเหยียดตัวยาวยืดตัว ยืดตัวให้เช็ดตัวนะคะ มาทำความสะอาดลูก จะได้นอน นอนแบบสบายใจนะคะ นอนที่นอนของนางนี่ นี่ดูที่นอนนางนะคะ มีสามเบาะค่ะนี่นี่ เป็นของนางคนเดียวนะคะ นี่นี่มามุดอยู่ตรงนี้นะคะ รอการเช็ดตัวนะคะ ก่อนนอนนะคะ นางสะอาดนะคะ